สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีนะครับ สวยๆมาแบ่งปันนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ สามารถเข้ามาได้ ถ้าเกิดใครแบบเลื่อนคลิปไปแล้วเนาะสามารถกดเข้ามาพิมพ์ค้นหานะครับ ช่องแบงค์บอนสีเนาะแล้วก็กดเข้ามาสามารถดูได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ครับน้องแบงค์ก็มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปัน ค่าจะส่งนะครับ49 บาทนะครับ เหมาๆเลยนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยดีกว่า ต้นแรกเป็น2ต้นคู่นะครับ เปิดมา2ต้นคู่เลย2ต้นคู่นะครับ บ่อเงินนะครับ บวกบางพีนะครับ บ่อเงินบวกบางพี ต้นนี้ขอ59 บาทนะครับ59 บาท มาที่ต้นต่อมานะครับ เป็นบอนเก่าบวกเจ้า หญิงเจ้าหญิง จะมีป้ายน้อยนึงเนาะนี่ครับต้นนี้ครับลายไทยเนี่ยน้องจะเป็นนวลปางนะครับ ต้นนี้ขอ60 บาทนะครับ ต้นนี้หนุมานบวกชายชนนะครับชายชนป้ายน้อยนะครับ แล้วก็หนุมาน น่าจะเป็นหนุมานอมพระพานะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ขอ39นะครับ ช่วงนี้นะครับค่าส่งเพิ่มขึ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ ก็ แต่น้องแบงก์ก็เอาเป็นค่าส่งเท่าเดิมเนาะท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ วิจิตรจินดาเนาะนี่ครับวิจิตรจินดา กับนพเก้านะครับ วิจิตรจินดาบวกนพเก้าต้นนี้ให้ไป70 บาทนะครับ สุขีพจัดทับนะครับบอนเก่าหายากเลยนะครับ สวยมากๆท่านผู้ชม ต้นนี้ขอ79นะครับ อสงไขย แล้วก็ รัตนสินนะครับ2ต้นคู่เลยนะครับ ไม่ใช่รัตนสินรัศมีเงินนะครับ ต้นนี้นะครับขออยู่ที่60 บาทนะครับ สอนรักบวกปลาบูทอง60 บาทนะครับ ต้นนี้ขอ69 บาทนะครับ หงดรุณเนาะหงดรุณ ดาบขุนแผนนะครับไอ้ดาบฟ้าฟื้นนะท่านผู้ชมใหญ่มากตัวนี้ ดาบฟ้าฟื้นนะครับ กับต้นอะไรนี้น้องแบงค์จำไม่ได้เนาะ เนี่ยครับ น่าจะเป็น จำไม่ได้นะท่านผู้ชมอีกต้นแดงๆเหมือนกันต้นนี้นะครับขอ49 บาทนะครับ หนุมานอมพระพานะครับ ต้นนี้นะครับขอ40 บาทเนาะ ต้นสีเหลืองนี้น้องแบงค์จำชื่อไม่ได้เนาะไม่มั่นใจว่าเหลืองสัสิธรหรือว่าเหลือง ชลสิทธิ์ เนี่ยครับจำไม่ได้เนาะต้นนี้เนาะ ใครอยากได้นะต้นนี้นะครับเอาไป49 บาทนะครับ ปักษาพนาวันนะครับ99 บาท สวยงามท่านผู้ชมเนี่ยครับ แต่ต้นนี้มันยังไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่เนาะ น้องแบงค์เลยปล่อยไป99 บาท ขุมทองขุมทอง80 บาทนะครับ ดารานพรัตน์นะครับโอ้ใบใหม่สวยจึ้งเลยนะ180 บาทนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ขอ120 บาทนะครับชินบัญชรสวยงามท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่นะครับกระถาง5นะครับมี1 2 3 4ที่เพิ่งไลฟ์ไปนะครับ วันเสาร์นะครับวันเสาร์180 บาทนะครับวันเสาร์เนาะกระถาง5นะครับ ชายชนต้นนี้99 บาทนะครับแดงจึ้งๆสวยงามนะครับ ต้นต่อไปคุ้มทรัพย์โอ้แดงแป๊ดเลยคุ้มทรัพย์นะครับ คุ้มทรัพย์ต้นนี้ขอ79นะครับ ท่านผู้ชมสามารถแอดไลน์มาเบอร์น้องแบงค์ได้นะครับที่เบอร์0634366825นะครับมีเก็บปลายทางด้วยนะครับปลายทางไม่บวกเพิ่มนะท่านผู้ชมหงดารุณนะครับ120 บาทนะครับไซส์ใหญ่เลย อยู่ในกระถาง6นะครับ หนักมากต้นนี้ พรหมพิมานนะครับพรหมพิมาน99 บาท ต้นนี้100 บาทนะครับสีมหาโพธิ์ตับพุทธประวัตินะครับ นี่ จะใบอย่างนี้ สอนรักนะครับสอนรัก100 บาทนะครับ นี่ครับ นี้เจอลมหนาวแย่นะครับ แต่ต้นไม้น้องแบงค์แข็งแรงมากนะท่านผู้ชม นางรักสดนะครับ99 บาทนะครับ นี่นะครับก็จะอยู่เอาไว้นอกตู้เนาะนี่ครับประมาณนี้เนาะ น้องแบงค์ก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ คือน้องแข็งแรงมากนะครับ สอนรักต้นนี้นะครับเท่ากันเนาะ99 บาทนะครับ ต้นนี้ขอ80บาทนะครับเกาะเกร็ดนะครับเกาะเกร็ดต้นนี้จะเม็ดครบเลยนะมีเม็ด ชมพูนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะแมง นี่ครับจะมีเม็ดชมพูนะครับเม็ดแดงอันนี้ป้ายเหลืองหน่อยๆนะครับ เนี่ยครับเขาจะป้ายเหลืองคือถ้าเป็นแบบนี้แม่พันธุ์ดีมากเลยนะท่านผู้ชมถ้าเอาไปผ่าเนาะ จะมีเม็ดชมพู เม็ดสีแดงนะครับสวยมากท่านผู้ชมเป็นจีนสองนะท่านผู้ชมขอบแดงนะครับ นี่ครับสะดือสวยงามมากนะครับ มังกรทองนะครับมังกรทอง99บาทนะครับ ต้นนี้ก็99บาทนะครับอาจารย์คง โอ้ต้นใหญ่นะครับขอ120บาทนะครับต้นนี้นะครับสีมหาโพธิ์เนาะ บางใหญ่ บางใหญ่ บางใหญ่บวกนางฟ้าจำแรงนะครับบางใหญ่บวกนางฟ้าจำแรงนะครับ ขออยู่ที่69บาทนะครับ กาบดาราพันธ์40บาทนะครับ รัตนสินนะครับ49เนาะ ศิลาเพชรนะครับ49บาท บันดาลทรัพย์สวยมากนะครับ49บาทนะครับ อ๋อสุขีพจัดทัพนะครับต้นนี้49บาทนะครับ เมืองพิจิตรนะครับ49บาทนะครับ ราคาวันนี้49บาทเลยเนาะ นางรากสดนะครับ เอาไป59นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ไปอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับสวัสดี พี่ๆทุกคนที่เข้ามาชมด้วยนะครับ เพชรนินจินดานะครับต้นนี้นะครับ49บาทนะครับ หนุมานเชิญธงนะครับ49บาท กุ เปรันนะครับบวกกับ กุเปรันบวกกับปลาบูทองนะครับ49นะครับ49บาท ลูกไม้ต้นนี้สวยมากท่านผู้ชมนี่ครับมันจะมีจุดแดงจุดชมพูส่วนอันนี้เต็มใบนะครับเขาก็จะกัดสี อันนี้เป็นจุดแดงสวยงามนะครับใบพื้นแดงเนาะ นี่ครับ ขอ49บาทนะครับ ต้นนี้แข็งแรงมากนะครับ ต้นนี้ชื่อ รัศมีเงินนะครับ รัศมีเงินนะครับ ต้นนี้130 บาทนะครับ นาลีบุรพา 99 บาทนะครับ นางรักสดเนาะ 99 บาทเท่ากันกระถาง 5 นะครับ นกน้อยนำโชคท่านผู้ชม ชื่อนามไพเราะมากๆนะครับ ใบน้องจะหยิกๆเหมือนนกเนาะมี1 2 3โอ้มีลูก2ต้นเนาะ มีลูก2ต้นนะครับ นี่ครับ99 บาทนกน้อยนำโชคนะครับ พญามนนะครับ39นะครับ หยกจักรพรรดินะครับ ไซส์ใหญ่เลยแล้วก็มีชายชนแถมไปด้วยต้นนี้นะครับขอ โอ้49 บาทนะครับ ซากุระนะครับ40 บาท พญากุมพีนะครับต้นนี้เนาะพญากุมพี พญากุมพีขอ100นะครับ นพเก้า นพเก้า49 บาทนะครับเหมือนจะมี2ต้นเนาะนี่ครับ ซากุระ40 บาทเท่ากันนะครับ แล้วก็มีต้นนี้ไซส์ใหญ่เลย ต้นนี้ขอ100 บาทนะครับ ทิพวารีนะครับน่าจะมีหัวแล้วนะครับโอเคนะครับวันนี้น้องแบงค์มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้น้องแบงค์ด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ